สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟ้า ฟ้าตอนนี้มีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ซึ่งฟ้าได้กลับมาอยู่ที่บ้าน อยู่กับพ่อแม่ ฟ้าเองยังไม่เคยมีแฟนค่ะ เพิ่งจะกลับมาอยู่บ้าน จากการที่ฟ้านั้น ได้ตกงาน และยังไม่เจองานที่ถูกใจ ฟ้าในช่วงนี้ก็ยังไม่อยากจะทำงาน ที่มีกฎระเบียบมากสักเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟ้าถึงมีความคิดว่าไม่อยากจะทำงานในโรงงาน ฟ้าจึงตัดสินใจกลับมาอยู่บ้าน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายตามประสาสาวบ้านๆคนหนึ่ง ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งพ่อกับแม่ของฟ้านั้นก็เห็นด้วย กับการที่ฟ้านั้นได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเอง เป็นเวลานาน เมื่อฟ้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ฟ้าเองก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองนั้น ว่างงานจนเกินไปค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อย และก็เข้าลมหนาวแล้ว ฟ้าก็คิดว่าอยากจะทำงานหาเงิน ที่บ้านนอกลองดูสักตั้ง เผื่อว่าตัวเองนั้นจะทำได้ และอีกอย่างมันเป็นงานที่อิสระ เป็นงานที่ฟ้าชอบอยู่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าฟ้าจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการทำงานตากแดดตากลมก็ตามแต่ แต่เรื่องงานตัดอ้อย มันเป็นงานอิสระ เมื่อเราไม่อยากจะทำก็ได้ ในตอนเช้า ลมหนาวพัดเย็นสบาย วันนี้อากาศเย็นมาก พ่อกับแม่ของฟ้าได้ก่อไฟหุงข้าวปลาหาอาหาร เพื่อที่จะกินกันในมื้อเช้า ฟ้าเองก็นั่งฝิ่งไฟอยู่กับพ่อแม่ และพ่อแม่ของฟ้าก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า ฟ้า เมื่อวานนี้แม่เห็นลุงจักรมาตามหาคนงาน ไปตัดอ้อยให้อยู่นะ ฟ้าสนใจงานนี้หรือเปล่าลูก อืม ลุงจักรไหนคะแม่ ลุงจักรเป็นเฒ่าแก่อ้อย เป็นเจ้าของสวนอ้อยที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ในหมู่บ้านของเราอ่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นลูกน้องของลุงจักรทั้งนั้นเลยนะ แม่ได้ยินข่าวมาว่าลุงจักรอ่ะ เขากำลังรับคนงานตัดอ้อยเยอะ รับไม่อั้นเลยนะลูก จริงเหรอจ๊ะแม่ สนใจสิจ๊ะแม่ แต่ฟ้ายังไม่เคยตัดอ้อยเลยนะจ๊ะแม่ อืม ก็ลองดู ไม่ยากหรอก เพื่อนร่วมงานน่ะ ก็มีคนสอนอยู่แล้ว คอยดูเพื่อนตัดไป เดี๋ยวก็เป็นเองล่ะลูก ได้จ้ะแม่ ถ้างั้นฟ้าจะลองดูนะจ๊ะ ในเช้าสายๆ มีลมหนาวและแดดอ่อนๆ ฟ้านั่งยิ้มและดีใจมาก เมื่อรู้ว่าตัวเองนั้นจะได้ ไปทำงานตัดอ้อยในสวนของลุงจักรสักทีหนึ่ง เมื่อเห็นว่าตัวเองนั้นว่างงาน มานานมากแล้ว ฟ้าก็ได้เตรียมผ้าขาวม้าไว้ผูกหัวกันแดด อีกมือหนึ่ง จับมีดตัดอ้อย เพื่อที่จะเตรียมไปให้พ่อตัวเองนั้นรับให้ค่ะ อ้อยดีใจ ที่ตัวเองนั้นจะได้มีประสบการณ์เป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองนั้นยังไม่เคยตัดอ้อยมาก่อน การตัดอ้อยครั้งนี้จะเป็นบทเรียนให้กับฟ้าไปตลอดชีวิต เมื่อฟ้าได้เลือกทางเดินของตัวเอง ฟ้าจึงไม่เกี่ยงงานใดๆทั้งสิ้น เมื่อมีคนมาว่าจ้าง ให้ไปทำอะไร วันแรกที่ฟ้าได้เข้าร่วมกลุ่มตัดอ้อยกับพวกพี่ๆเพื่อนๆ เธอได้รับการต้อนรับจากเพื่อนบ้านหลายคนที่ล้วนแล้วแต่คุ้นหน้าคุ้นตากันในหมู่บ้านเป็นอย่างดีค่ะ ฟ้า มีอะไรเหรอจ๊ะพี่แก้ว มาทำงานด้วยกันนี่เอง นึกว่าไปหาทำงานที่ในเมืองซะอีก อืม ฟ้าเบื่อนะจ๊ะพี่ ฟ้าคิดถึงบรรยากาศบ้านนอกของเรา ฟ้าเลยกลับมานะจ๊ะ เหรอจ๊ะ ก็ดีเลยแหละนะ ที่บ้านนอกของเราไม่มีงานก็อยู่ได้ อย่างที่ฟ้าเห็นนี่แหละ รับจ้างกินไปวันๆ พอทำได้หรือเปล่าล่ะ ฟ้าก็คิดนะพี่แก้ว ว่าฟ้ากลับมาอยู่บ้านนอกของเรา ฟ้าจะอยู่ได้หรือเปล่า ในเมื่อฟ้าไม่เคยได้ทำงานแบบนี้เลย แต่มันก็ดีกว่าอยู่ที่กรุงเทพนะจ๊ะพี่ ใช่ ที่บ้านนอกของเราอ่ะ ดีกว่าที่กรุงเทพอยู่แล้วแน่นอน แต่งานมันคนละอย่างนะฟ้า ถ้าฟ้าคิดว่าฟ้าจะทนแดดทนฝนได้ ฟ้าก็ลองดูนะ จ้ะพี่ ฟ้าก็เลยอยากจะลองดูกับตัวเองนี่แหละจ้ะ เผื่อว่าจะทำได้เหมือนเพื่อนบ้านทุกๆคนที่กำลังทำอยู่ ดีเลยจ้ะฟ้า อืม แต่ตอนนี้ฟ้าคิดว่ามันยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะจ๊ะพี่ พี่นะบอกว่างานนี้ได้เงินดี ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ ทำให้แก้วนั้นหัวเราะขึ้นมา แต่จะเหนื่อยหน่อยนะฟ้า งานนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่ก็สนุกที่ได้ทำกับพวกเรา อีกอย่าง พวกเราน่ะทำงานเหมือนครอบครัว เวลากินก็ต้องกินพร้อมกัน เวลาทำก็ทำพร้อมกัน จ้ะพี่ และมีอีกคนหนึ่งที่เข้ามาพูดคุยคือชัย หนุ่มอายุวัย ยี่สิบห้า ปีที่เป็นคนอารมณ์ดีประจำกลุ่ม พี่ฟ้า ระมัดระวังมีดนะครับ ผมเห็นมาหลายคนแล้ว ที่มาทำงานเป็นครั้งแรกอะ โดนมีดบาดมือทุกทีเลยนะครับ อ๋อ จ้ะชัย เดี๋ยวพี่จะระวัง ฟ้าหัวเราะแม้จะรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เมื่อถูกเพื่อนๆนั้น พูดแซวตัวเอง ในกลุ่มยังมีพี่อ้อย หญิงวัย สี่สิบ ปีที่พูดจาใจดีเสมอ เธอมักจะให้คำแนะนำเรื่องเทคนิคการตัดอ้อย ฟ้า ดูนี่นะ จับลำต้นให้แน่น มีดน่ะจะได้ตัดง่ายๆ จะไม่เปลืองแรงเรา จ้ะพี่ แม้ว่าจะเห็นฟ้าไม่เคยทำงานแบบนี้ พี่อ้อยก็พยายามสอนให้ฟ้าเป็นและทำงานชำนาญขึ้น สมกับเป็นผู้ใหญ่ในกลุ่มจริงๆค่ะ ฟ้านับถือพี่อ้อยเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ให้ความรักและให้ความอบอุ่น เติมเต็มความรู้ใหม่ๆให้กับฟ้าอยู่ตลอดเวลา ฟ้าเริ่มรู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะ เมื่อได้อยู่กับเพื่อนบ้านเหล่านี้ ทุกคนต่างช่วยเหลือกัน แม้นบางครั้งจะเหนื่อยและอากาศร้อนก็ตามแต่ แต่บรรยากาศที่ทุกคนได้มอบให้กันก็เติมเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ จนพวกเรานั้นได้ลืมความลำบากไปเลยค่ะ ในวันหนึ่งที่สวนอ้อย หลังจากตัดอ้อยกันมาตลอดช่วงเช้า ทุกๆคนได้พักเที่ยงใต้ต้นไม้ใหญ่ น้าสมหวังหัวหน้ากลุ่มแจกข้าวกล่องให้กับทุกคน กินให้อิ่มนะ เดี๋ยวอ่ะตอนบ่ายลุงจักรจะมาสำรวจงาน ลุงจักรอีกแล้วเหรอพี่สมหวัง ชัยพูดพลางยิ้ม สงสัยจะมาดูงานน่ะ หรือมาดูใครสักคนนี่แหละ ทุกคนหัวเราะขึ้นพร้อมกัน ฟ้าได้แต่ตั้งใจก้มหน้ากินข้าว กลัวว่าใครๆจะจับสังเกตตัวเองได้ว่า ตัวเองนั้น แอบยิ้ม และรู้สึกดีใจอยู่ในใจ เมื่อรู้ว่าลุงจักรจะมาที่สวนอ้อย และแอบเขินอายจนมีรอยแดงบนแก้มของตัวเอง แก้วแอบกระซิบข้างหู ฟ้า หรือว่าฟ้ากำลังทำให้ลุงจักรใจอ่อน พี่เห็นนะ พี่แก้วอย่าพูดแบบนี้สิคะ ฟ้าพูดเสียงเบาๆ แต่ในใจกลับรู้สึกหวั่นไหว ตอนบ่ายลุงจักรจะมาที่สวนพร้อมคำชมสำหรับงานที่ทุกคนทำได้ดี <coughs> พวกเราน่ะทำงานเก่งนะเนี่ย ลุงภูมิใจนะที่ได้จ้างพวกเรามาตัดอ้อยให้เนี่ย ไม่ทำให้ลุงได้ผิดหวังเลย เมื่อเดินมาถึงฟ้า ลุงจักรก็ยิ้มให้กับฟ้าเลยทันที ฟ้า วันนี้ทำดีมากเลยนะ ตัดอ้อยได้เร็วขึ้นเยอะเลยนี่ ขอบคุณมากค่ะลุง ฟ้ายิ้มตอบกลับ ด้วยใจเต้นแรงเมื่อเห็นแววตาของลุงแลดูตัวเองอย่างอบอุ่น ชายมองดูลุงจักรกับฟ้าสลับกันก่อนแอบกระซิบหูแก้ว ผมว่าเรื่องนี้มีลุ้นนะคะพี่แก้ว ทำให้แก้วนั้นหัวเราะขึ้นมาเบาๆ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะใจแข็งได้นานกว่ากัน ความสัมพันธ์ของฟ้าแล้วก็ลุงจักรค่อยๆ ถูกจับตามองจากเพื่อนบ้าน ทุกคนในกลุ่มเริ่มคุ้นเคยกับงานหนัก และสำหรับฟ้าเอง เธอก็ไม่เพียงแต่ทำงานไวขึ้น แต่ยังรู้สึกว่าการทำงานครั้งนี้ มันมีความหมายกับตัวเองมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อน ลุงจักรมาที่สวนทุกๆวัน ดูแลทั้งงานและความเป็นอยู่ของคนงานอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะกับฟ้า ที่ลุงจักรมักจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ เช่นการหยิบยื่นน้ำเย็นๆให้กับฟ้าและพูดคุยให้กำลังใจ ฟ้า วันนี้เหนื่อยมากไหม เสียงลุงจักรเอ่ยถามขณะที่ฟ้ากำลังมัดลำอ้อย ลงรถ เหนื่อยนิดหน่อยนะคะลุง แต่ชินแล้ว ฟ้ายิ้มบางๆให้กับลุงจักร เธอเริ่มรู้สึกว่าแววตาและน้ำเสียงของคุณลุงมีความห่วงใยให้ตัวเองอย่างแท้จริง งั้นก็อดทนเอาอีกนิดนะ ใกล้จะเสร็จแล้ว จ้ะลุง สัปดาห์ที่สามต่อมา ความใกล้ชิดของฟ้าแล้วก็ลุงจักรทั้งสองเริ่มเป็นที่สังเกตของกลุ่มเพื่อนบ้าน แก้วที่ชอบแอบล้อฟ้า เป็นคนแรกที่พูดขึ้นว่า ฟ้า เดี๋ยวนี้ลุงจักรอะมองเธอบ่อยนะ ระวังตัวไว้ล่ะ ฟ้าหัวเราะขำๆกลบเกลื่อน พี่แก้ว อย่าพูดเล่นสิจ๊ะ ลุงก็แค่ใจดีกับฟ้าเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ แหม ใจดีเฉพาะฟ้าหรือเปล่า ชายแซวเสริมทุกคนในกลุ่มหัวเราะคลืนคลืน แม้นฟ้าจะไม่ได้ตอบอะไร แต่ในใจฟ้าเองก็เริ่มยอมรับว่า ในใจตัวเองลึกๆแล้ว ตัวเองนั้นมีความรู้สึกอะไรบางอย่างต่อลุงจักร ไปมากกว่าคำว่า คุณลุง เมื่อถึงสัปดาห์สุดท้าย เป็นสัปดาห์ของการตัดอ้อย ที่ทุกคนนั้นทำงานแสบเสร็จเรียบร้อย สวนอ้อยทั้งสวนที่เคยมีลำต้นอ้อย ยืน เรียงราย อยู่เต็มไปหมด ตอนนี้เป็นพื้นที่โล่งว่างเปล่า เหลือแต่ลำอ้อยที่นอนวางเรียงราย จากฝีมือ คนในกลุ่มเพื่อนบ้านที่ช่วยกันร่วมมือร่วมแรง ร่วมใจกันมาตัดอ้อย ลุงจักรให้รางวัลตอบแทน และคืนกำไรให้กับลูกจ้าง โดยการจัดงานเลี้ยงฉลองเล็กๆ ให้กับทุกคนที่ช่วยงานตัดอ้อย จนสำเร็จ ในตลอดสี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ลุงต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะ ที่ทำให้งานนี้สำเร็จได้ดี ก็เพราะพวกเรา ช่วยยกแก้วน้ำขึ้นดื่มพร้อมๆกันหน่อยสิ ชนแก้ว ลุงดีใจนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆด้วย ที่ไม่เคย ทิ้งลุงเลย หลังจากงานเลี้ยงของลุงจักร ก็เรียกฟ้าไปคุยเป็นการส่วนตัว ฟ้า ตามลุงมานี่สิ ได้จ้ะลุง เมื่อฟ้าเดินตามคุณลุงไปที่ห้อง คุณลุงมีอะไรเหรอคะ ลุงอยากจะขอบคุณเธอเป็นพิเศษน่ะ เธอทำงานหนักและตั้งใจจริงๆนะฟ้า ลุงเห็นเหรอคะ เห็นสิ ลุงไปที่สวนอ้อยของลุงทุกวัน ทำไมลุงจะไม่เห็นล่ะ ลุงแอบเห็นฟ้าตัดอ้อยเป็นตั้งแต่วันแรกแล้วนะ และลุงเองก็เฝ้ามองมาตลอด ลุงเห็นความตั้งใจและความพยายามของหนูมันสูงมาก ลุงพอใจ และดีใจที่สุดที่ได้ฟ้ามาช่วยงาน ฟ้ายิ้มบางๆ ก่อนที่จะตอบว่า ขอบคุณมากนะคะลุงที่เห็นฟ้าอยู่ในสายตาของลุงอยู่บ้าง แต่ฟ้าก็แค่ทำตามหน้าที่ของตัวเองนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ลุงจักรหยุดนิ่งก่อนจะพูดต่อ ไปว่า ลุงน่ะมีความรู้สึกดีที่ได้รู้จักกับฟ้า ฟ้าเป็นคนที่ลุงอยากจะดูแลไปตลอดชีวิตเลยรู้ไหม คำพูดของลุงทำให้ฟ้าตกใจเล็กน้อย แต่ในใจก็เต้นแรงขึ้น และดีใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อได้ยินลุงพูด ลุงพูดจริงเหรอคะ จริงสิ ลุงอาจจะมีอายุมากกว่าเธอตั้งเยอะ แต่ลุงน่ะอยากจะให้โอกาสเราได้รู้จักกันมากขึ้นนะ และอีกอย่าง ลุงก็ยังไม่มีเมียด้วย ฟ้าพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับลุงหรือยังล่ะ การสารภาพของลุงจักรไม่ได้ทำให้ฟ้าลังเลเลยค่ะ เมื่อฟ้ารู้ว่าความรู้สึกที่ฟ้ามีต่อคุณลุง อยู่ในใจมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเช่นกัน ฟ้าตกลงค่ะ หลังจากนั้นมาเรื่องราวของฟ้าแล้วก็คุณลุงจักรกลายเป็นหัวข้อในหมู่บ้าน เพื่อนบ้านทุกคนต่างเห็นด้วย ที่ทั้งสองคนนั้นลงเอยกัน ถึงแม้ว่าฟ้าจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามแต่ เพื่อนบ้านในหมู่บ้านก็ไม่เคยนำมาวิพากษ์วิจารณ์ในความเหมาะสม ที่จะได้เป็นเนื้อคู่ของลุงจักรคนนี้ ทุกคนล้วนแล้วแต่คอยสนับสนุน และบอกว่าคุณลุงจักรนั้น เหมาะสมกับฟ้าที่สุด เพราะฟ้าเองก็เป็นผู้หญิง ที่มีความอดทนและเข้มแข็ง ที่เหมาะจะเป็นภรรยาของลุงต่อไป ลุงจักรเองก็ไม่มีเมียมาก่อนค่ะ ความเห็นชอบทุกคนในหมู่บ้าน จึงเห็นด้วยกับการแต่งงานของลุงจักรกับฟ้าในครั้งนี้ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าลุงจักรมีใจให้กับฟ้า แบบเนี้ยผมต้องเรียกพี่ฟ้าว่า แม่เฒ่าแก่แล้วมั้งครับ พี่แก้ว แหม ก็แหงละสิ ไอ้ชัย ต่อไปเนี้ย เองจะมีแม่เฒ่าแก่แล้วนะ ครับผม แม้เสียงแซวแซวจะดังขึ้นไปทั่ว แต่ฟ้าก็ไม่ได้โกรธ ฟ้าแค่ยิ้มอายๆพร้อมกับมีความรู้สึกรักลุงจักรมากขึ้น ถึงแม้ว่าความรักของฟ้าจะเริ่มมาจากสวนอ้อย ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ก็ตามแต่ แต่ล้วนแล้วมันคืองานที่ฟ้าต้องรับผิดชอบ มาตลอดเช่นกัน หลังจากนั้นฟ้ากับลุงจักรก็ได้เดินเข้าห้องหอร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งสองคนจู๋จีกันในห้องตลอดทั้งคืน จนเพื่อนบ้านต่างก็แซวในคำพูดเดียวกันว่า ฟ้ากับลุงจักรไม่เคยได้ออกจากบ้านไปเที่ยวที่ไหนเลย มัวแต่มีความสุข จนเพื่อนบ้านนั้นอิจฉากันหมดแล้ว